ผลหวยฮานอยนะคะ ทุกคนวันที่ 7 เดือน 10 ฮานอยพิเศษ ตรวจหวยฮานอยนะคะ ก็มีผลหวยฮานอยเฉพาะกิจก็อย่างที่เห็นนะทุกคนดูเอา จะแช่ไว้นานหน่อยเพื่อที่ให้ทุกคนได้ดูเนาะ แล้วก็จะมีฮานอยพิเศษ นะ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติกับฮานอย VIP อ่ะแช่ไว้เนี่ย แช่ให้ทุกคนได้ดู อ่ะตรวจนะคะมีใครโชคดีบ้าง มีใคร มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่านะคะยังไงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะไม่ได้ทำคลิปหวยมา แบบหลายปีมากนะคะ4 ปี 5 ปีได้มั้ง นะคะ เพิ่งกลับมาทำเพราะว่าตอนนั้นเห็นเขาบอกว่าถ้าใครทำแล้วมันจะโดนแบนเนี่ยก็เลยไม่กล้า แต่ทีนี้ก็เลย เห็นคนอื่นเขาทำอยู่มีโฆษณาอยู่ก็เลยลองมาทำดูอีกทีหนึ่งนะคะ